สารเคมีทางการเกษตร ขณะนี้กลายเป็นปัจจัยหลักเพื่อนำมาใช้เพิ่มผลผลิต และการควบคุมศัตรูพืชในการเพาะปลูกสมัยใหม่ แต่ก็เกิดความเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพด้วยในขณะเดียวกัน ปัจจุบันการใช้สารเคมีในภาคเกษตรกรรมยังค่อนข้างสูง เช่น ยาฆ่าแมลง สารเร่งโต หรือสารกันรา ถึงแม้การล้างก็ยังไม่สามารถนำออกได้หมด ซึ่งหลายชนิดสามารถสะสมในร่างกาย เมื่อสารพิษเข้าสู่ร่างกาย อวัยวะต่างๆ เช่น ตับ ไต จะต้องทำงานอย่างหนักขึ้นเพื่อต่อต้านสารพิษเหล่านี้ หากเป็นเวลานานอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคตับ ไตเสื่อม หรือภูมิแพ้เรื้อรัง หรือแม้แต่มะเร็ง ร่างกายบางส่วนสามารถขับสารออกได้ทางปัสสาวะ เหงื่อ อุจจาระ แต่บางชนิด เช่น โลหะหนัก หรือยาฆ่าแมลงที่เป็นสารเคมี จะสะสมในตับ ไต หรือเนื้อเยื่อ หากสะสมมากขึ้นอาจทำให้เกิดโรคเรื้อรังได้ กลุ่มที่ถือว่ามีความเสี่ยงสูงต่อสารเคมี คือเด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคตับหรือโรคไต ถือเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังและให้ความสำคัญทางด้านการบริโภคเป็นพิเศษ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถกำจัดสารพิษหรือสิ่งแปลกปลอมได้ดีเท่าคนปกติ ผู้บริโภคสามารถป้องกันตัวเองจากสารเคมีได้อย่างไร หลีกเลี่ยงผักผลไม้ที่ใช้สารเคมี มาเลือกใช้วิธีทางธรรมชาติหรือสารชีวภาพแทน